สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานมี ขั้นตอนการ ทำความสะอาดและดูแลรักษาป้องกันไม่ให้หม้อดิจิตอล เกิดอาการข้าวบูดนะครับ โดยที่ วันนี้นะครับหม้อหุงข้าวรุ่นตัวอย่าง ผมขอนำรุ่น RC 10และ 18 MF นะครับมาเป็นตัวอย่างให้กับ ท่านได้ รับชมกัน โดยเริ่มจากการที่ถอดปลั๊ก นะครับของหม้อหุงข้าวออกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถอดตัวกล่องเก็บไอน้ำ นะครับ เปิดฝาหม้อขึ้น แล้วก็ปลดในส่วนของตัวแผงกระจายความร้อนนะครับ ใต้ฝานั่นเองนะครับ จะมีล็อกอยู่2จุดดึงออกได้เลย แล้วก็ยกหม้อในออกจาก ภาย จากตัวหม้อหุงข้าวนะครับ ภายในตัวหม้อหุงข้าวก็สามารถสังเกตดูนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์ต่างๆแปลกปลอมนะครับ หรือเม็ดข้าวที่ ผ่านการ หุงและตกลงไปในส่วนของตัวหม้อหุงข้าวก็สามารถที่จะ เทออกมาได้นะครับ เพราะอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ เกิด กลิ่นผิดปกติ หรืออาจจะเกิดการหุงที่ผิดปกติได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ เริ่มจากการแกะกล่องไอ้น้ำด้านบนนะครับ ที่อยู่บนฝาเนี่ยล้างทำความสะอาด นะครับ ให้ครบทุกจุดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ควรจะล้างทำความสะอาดบ่อยๆนะครับ เพราะว่า หากมีการสะสมนะครับของเชื้อราเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้ ข้าวนั้นบูดได้เช่นเดียวกันนะครับ ล้างด้วย น้ำยาล้างจานทั่วไปได้เลยนะครับ ล้างทำความสะอาดผึ่ง ให้แห้งนะครับ แล้วก็ประกอบกับ เข้าที่นะครับ ล้างทั้งสองส่วนนะครับ ทั้งส่วนที่เป็นฝาด้านบนแล้วก็ด้านล่าง นะครับ ล้างให้ หมดเลยนะครับ เราป้องกันเชื้อราที่ เป็น สาเหตุนะครับ ที่จะเป็นตัวหมักหมมหรือสะสมทำให้เกิดอาการข้าวบูดได้ อีกทั้ง หนึ่งสาเหตุนะครับ บางท่านอาจจะไม่ทราบว่าหม้อหุงข้าวดิจิตอล หากเราถอดปลั๊ก ออกแล้ว นะครับ การที่เรานำกลับไปเสียบปลั๊กอีกครั้ง จำเป็นต้องกดปุ่มอุ่นนะครับ หรือปุ่ม หุงอีกครั้งนะครับ เพื่อให้ระบบทำการกลับ มาอุ่น ใหม่หรืออุ่นต่อเนื่องอีกครั้งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ แผงกระจายความร้อนนะครับ ซึ่ง ตรงนี้จะมีตัวซีลยางนะครับ อยู่ เป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับ ขอให้ทุกครั้ง ที่เราล้างเนี่ยนะครับ ให้ล้างทำความสะอาด นะครับ ภายในตัวซีลยาง ให้สะอาดนะครับ ทั้งภายนอกภายในเลย ตัวแผงกระจาย ความร้อนเองก็ขอให้ล้างทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ให้สะอาด หลังจากนั้นก็ นำไป ผึ่งลมนะครับ ให้แห้งนะครับ ก่อนที่จะนำกลับมา ประกอบ นะครับ กลับเข้า อีกครั้งนะครับ เน้นย้ำว่าโดยเฉพาะซีลยางที่มีจุด ซ่อนเร้นนะครับ ทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ สำคัญมากๆนะครับ เพราะจะเป็นตัวที่ ทำให้เกิดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียได้ง่ายนะครับ เราควรจะล้าง นะครับ อยู่เป็นประจำ นะครับ และ อีกหนึ่งชิ้นที่สำคัญที่สุดก็คือตัวหม้อใน นะครับ โดยที่หม้อในของ Toshiba นั้นได้ออกแบบ นะครับ ให้มีการเคลือบสารป้องกันการ เกาะติดนะครับ ในการล้างนั้นสามารถใช้ น้ำยาล้างจานกับฟองน้ำนุ่มๆนะครับ เช็ดถูล้างทำความสะอาดทั้งภายนอกและภายใน ให้สะอาดทั่วถึงนะครับ เพราะฉะนั้นในทุกๆส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องเก็บไอน้ำ แผงกระจายอุณหภูมินะครับ ใต้ฝา รวมถึงหม้อใน นะครับ ขอให้ ล้างนะครับ ทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ เพียงเท่านี้ ก็จะช่วยลดการบูดของข้าว ได้อย่างแน่นอนนะครับ